มันได้เปลี่ยนความคิดของเราจากภาพเดิมว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างไรนะครับ
อืมครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
มนัชชัยประสาทครับ
ปัจจุบันประกอบธุรกิจอะไรอยู่เอ่ย
ของพี่ตอนนี้จริงๆในส่วนตัวพี่ early ละในเรื่องของการทำงาน
อืมครับ
ก็เลยเลยจะหาก็เรียกว่าธุรกิจอะไรเพิ่มเติมในการที่จะหลังจากที่เราว่าง
ก็เลยอยากที่จะเข้ามาเป็นนักพัฒนาอสังหานะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนกับทางสถาบันในวันแรกเลยวันนี้เลย
ครับ
เนื้อหาเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆ
ครับ
รู้สึกยังไงกับเนื้อหาบ้างครับ
ก็ก็สิ่งที่ได้รับคือในเรื่องของภาพรวมในเรื่องของการทำธุรกิจ
พี่มนัสชัย ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำอสังหาริมทรัพย์ว่า
อืมครับ
วันนี้เราต้องเริ่มต้นแบบไหนอย่างไร ซึ่งมันได้เปลี่ยนความคิดของเราจากภาพเดิมว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างไรนะครับ
อืมครับ
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ จากการที่เข้ามาคอร์สวันนี้การทำงานในเบื้องต้นว่าเราควรทำ step ไหนก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่ง
อืม
มันเปลี่ยนจากความคิดเดิมๆที่เราเคยมีอยู่ทั้งหมดนะครับ
อืม พี่มนัสชัยอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่สนใจในส่วนของธุรกิจบ้างครับ
ดังนั้นถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำเรื่องของพัฒนาอสังหาริมทรัพย์สิ่งหนึ่งคือเขาต้องเข้ามาเรียนรู้ก่อน
คอร์สนี้ อืมครับ
นะครับ เพราะในเรื่องการทำธุรกิจทุกอย่างสิ่งแรกที่เราควรมีคือเรื่องของความรู้ ถ้าเราไม่มีความรู้ในการที่เราก้าวใน step ต่อไปเนี่ยค่อนข้างจะยาก
ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่มนัสชัยอย่างยิ่งเลยนะฮะที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ยินดีครับครับยินดีครับ